เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ที่ศาลาหลักคำวัดศรีจันทร์ถนนศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นายจินดาอนุพันธ์ ประธานชมรมพิทักษ์รักสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด เป็นประธานเปิดการประชุมสมาชิกชมรมพิทักษ์รักสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดขอนแก่น รวมพลังและร่วมรับฟังแนวทางดำเนินงานของชมรม ออกแถลงการเรียกร้องความโปร่งใสและความรับผิดชอบ กรณีมติคณะกรรมการดำเนินการที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าไม่ชอบด้วยระเบียบ สร้างความเดือดร้อนต่อสหกรณ์และสมาชิกจำนวนมาก โดยมีสมาชิกกว่า หนึ่งร้อย คนรวมพลังเงียบเข้าร่วมประชุม และรับฟังแนวทางการดำเนินงานของชมรม พร้อมออกแถลงการกรณีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด และสมาชิกได้รับความเดือดร้อนเสียหาย อันเนื่องมาจากมติคณะกรรมการดำเนินการที่มิชอบ
การประชุมในวันนี้ มันเกิดขึ้นจาก ผลกระทบสะสม เป็นเวลามาตั้งแต่ช่วงที่ปรากฏข่าว การทุจริตยักยอก เงินของสหกรณ์สมัยอดีตผู้จัดการเอกราชเป็นต้นมา ซึ่งผลจากตรงนั้น มันทำให้เกิดความแปรปรวนในกระบวนการบริหารการจัดการ แล้วทำให้สมาชิกทั้งสหกรณ์และสมาชิกเสื่อมเสียประโยชน์ตามข้อบังคับตามวัตถุประสงค์ของสหกรณ์เรื่อยมาทีนี้เราก็เห็นจุดจุดหนึ่งสำคัญจุดหนึ่งก็คือบรรดาสมาชิกสหกรณ์นั้นจะอยู่ในฐานะผู้น้อยผู้ตามเสียเป็นส่วนใหญ่การที่ตนเองต้องไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ก็ยังเป็นต้องก้มหน้าก้มตาทรมานจิตทรมานกายกันตัวเองเรื่อยมา มันเป็นสิ่งที่คณะแกนนำของชมรมพิทักษ์รักษากร เรามาสรุปแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เราทนต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจึงรวมศูนย์กันเพื่อที่จะยกระดับบทบาทฐานะการเป็นเจ้าของสหกรณ์ ให้มีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อน ตามแนวทางข้อบังคับ เพื่อที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงนโยบายในเชิงโครงสร้างและในเชิงประเด็นต่างๆที่มันทับถมหมกหมักหมมอยู่ในขณะนี้ ให้มันเสร็จสิ้นโดยเร็วในไม่ช้า
ยังไม่ตรงประเด็น ค่ะยังไม่ปัญหา คือส่วนมากถ้าเราไม่เรียกร้อง ถ้าเราไม่ต่อสู้ด้วยกฎหมาย เราก็จะไม่ชนะ เราก็จะไม่ได้ผลในสิ่งที่มีความเป็นธรรม ค่ะ
หมายถึงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครู ก็คือส่วนหนึ่งของชมรมเรานี่แหละใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันมีอะไรหมกเม็ดซ่อนเร้นอยู่ในปัญหาของเรา
มีเยอะมากค่ะเกี่ยวกับ ผลประโยชน์ ของคณะกรรมการ ที่ ที่ทำกันมานาน มากๆ มันมีการ กรรมการอ่ะมีการสืบทอด มีการสืบทอดมีการ เป็นลักษณะที่ วางแผนกันมานะวางแผนคนนี้ขึ้น ยกตัวอย่างสามีขึ้นสองปี แล้วก็อีกสองปีต่อไปก็ภรรยาขึ้นมันจะสับเปลี่ยนกันอย่างเงี้ย